สวัสดีสาวๆและชาว Socialcam นะคะ คลิปนี้ก็มาทักทายกันตอนเย็นอีกแล้วเนาะ พอดีว่าจะมารีวิวกันแดดตัวนึงนะคะ ให้ฟังกันนะ เป็นกันแดดที่เพิ่งวางตลาดได้ไม่นานนะคะก็ทุกคนก็ต้องรู้จักนะคะว่ามันคืออะไร ถ้าพูดแล้วจะออกเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นตอนนี้เลย ก็สังเกตดูนะคะว่าผิวหน้าแยมเนี่ยจะค่อนข้างมันนิดนึง แล้วก็อาจจะแบบไม่ขาวมากนะคะ คือคล้ำๆนิดหน่อยนะแยมเป็นคนผิวผสมนะคะ จะมันช่วง T-zone นะคะ แล้วก็เวลาแยมอัดวิดีโอเนี่ยแยมไม่เคยใช้แอปเลยนะคะ ก็จะเห็นหน้าจริงตลอดนะให้ดู ก็อันนี้ ซับหน้าไป2รอบนะวันนี้บอกก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับแยมก็ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของแยมโดยตรงนะที่ได้ลองใช้แล้ว แล้วก็คนที่ผิวคล้ายแยมอาจจะรู้สึกเหมือนแยมนะคะ อันนี้แล้วแต่คนจะเป็นผิวแบบไหนอะไรไงนะคะ ก็มาฟังกันแล้วกันเนาะ จะมาพูดให้ฟังถึงกันแดดตัวนี้นะคะ นี่ Aurum นั่นเองนะคะ เป็นกันแดดของอั้มนะคะ ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ชื่อดังของเมืองไทยนะจ๊ะ ก็ทำกันแดดออกมาขายนะคะ เป็นที่น่าสนใจของทุกคนมาก ซึ่งแยมเองก็สนใจก็เลยสั่งมาลองใช้ดูอันนี้สั่งกับตัวแทนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ลักษณะเนื้อครีมเขาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวตั้งกล้องแบบนึง นี่เห็นไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมนะคะ จะเป็นเนื้อสีครีมนะ นี่ เนื้อครีมไม่เข้มไม่อ่อนนะคะ เนื้อครีมกลางๆเลยใครที่บีบเนื้อออกมาแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่า มันผสมรองพื้นหรือเปล่าวะ มันเป็นสีเนื้อไม่มีรองพื้นผสมนะ เป็นเนื้อแบบบางเบามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู เนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะ แล้วก็เวลาลงไปที่หน้าแล้วเนี่ย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ซึมเร็วมากแก แบบพอเกลี่ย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 ปุ๊บนะ มันปุ๊บซึมแป๊บเดียวเลยอะมันไม่ค่อยเหนอะอะเราเกลี่ยง่ายแบบ โอเคประมาณนี้นะเราทาครีมบำรุงผิวธรรมดาเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ไม่มีสีไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นสีผิวยังไงทาออกมาก็เป็นอย่างนั้นนะคะ บอกก่อนว่า ยังมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่ผิวขาว แล้วก็ผิวแห้งอาจจะใช้แล้วโอเคเลย ระหว่างวันก็อาจจะซับมันไม่บ่อยเลยอะไรเงี้ย แต่แยมเนี่ยเป็นคนผิวผสมแล้วก็ผิวไม่ได้ขาวมากนะอ่ะดู ผิวแยมจะเป็นออกแบบผิวผู้หญิงไทยเลยอะค่ะ แบบว่า ไม่ขาวโว้เหมือนคนเกาหลีนะ เป็นแบบผิวอมเหลืองนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ ถามว่ารู้สึกยังไงแยมว่ามันไม่ค่อยคุมมันนะ แล้วก็เวลาเราทากันแดดเนี่ย คุณสมบัติกันแดดบางตัวนะคะ มันจะปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใส สังเกตไหมมันจะมีกันแดดบางตัวในตลาดที่เราทาแล้วเนี่ย หน้าเราจะดู bright เลยอะ ตัวเนี้ยไม่เป็น แบบนั้นเลย แต่ตัวที่ยังใช้ทุกวันประจำนะคะ ตัวที่ยังทำขายที่กำลังจะทำออกมาขายอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็เป็นแบบนั้นนะคะ คือทาแล้วจะปรับสภาพผิว รูขุมขนอะไรเนียนเลย แล้วก็หน้าดู bright ขึ้นนะคะ แบบทาแป้งได้เลยอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ย ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้นนะคะ อันนี้นางจะแบบว่ากันแดดอย่างเดียวนะ ไม่ได้เป็น makeup base หรืออะไรนะคะ มี SPF PA อ่ะ SPF 50 PA บวกบวกบวก นะ แล้วก็ไซส์ 15 กรัม 690 บาท ในความรู้สึกของยายาว่ามันแพงไปนิดนึงนะ ก็คือหลอดมันเล็กนะ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ราคา 690 บาทเกือบ 700 แล้วนะคะ ไปเทียบกับแบรนด์อื่นในตลาดที่แบบว่าเขาขายดีๆอยู่แล้ว แล้วคุณภาพเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะขายอยู่แค่ 200-300 เอง แล้วก็หลอดใหญ่กว่านี้ด้วย มันคือเกิดการเปรียบเทียบกันอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกันแดดอั้มไง อาจจะได้ที่ว่าเขาเป็นดาราด้วย แล้วส่วนผสมหลายๆอย่างเขาอาจจะ work ก็ได้ แบบอาจจะมีส่วนผสมอะไรที่แบบว่าในตลาดไม่มีนะคะ เพราะว่ามันมี ingredient บอกที่หลังกล่องเยอะมาก ให้ไปอ่านๆกันดูแล้วกันเนาะแล้วก็ สั่งง่ายคนขายเต็มเลยเราไปสั่งกันมาดูเรามาใช้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแยมนะ ถ้าเกิดใครที่อยากให้คุมมันแล้วก็หน้า bright ๆอ่ะตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะแต่ถ้าเกิดแค่ทากันแดดธรรมดาอย่างเงี้ยก็ลองกันดูแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วสำหรับความเห็นของแยมนะคะ ใครที่คิดยังไงไม่เห็นด้วยกับแยมหรือว่าใช้แล้วโอเคยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันดูแล้วกันเนาะ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ